กิ๋น กิ๋นเสี้ยงทาน ของสะอาดสะอ้านดีๆ มันตึงบ่อ้วนและเฮาหนอ หาหมู่คบ กิ๋นผักไม้ เอาจ๋นเปียงปอ วิตามินนั้นหนออยู่ในไส้ หื้ออาหารเลี้ยงจุลินทรีย์นักๆ เข้าไว้ มันจะสร้างภูมิคุ้มกั๋นหื้อหนอ เน่อนาย